สวัสดีค่ะ มะกอก สรรพคุณแก้ไข้หวัดทุกชนิด มาฟังกันนะคะ สรรพคุณของมะกอก หนึ่ง ช่วยบำรุงร่างกาย ข้อสอง ช่วยแก้ธาตุพิการ ข้อสาม แก้โรคขาดแคลเซียม ข้อสี่ ดับพิษกาฬ ข้อห้า แก้อักเสบ แก้อาการปวดหู ข้อหก แก้ร้อนในกระหายน้ำ ข้อเจ็ด แก้เลือดออกตามไรฟัน ข้อแปด แก้อาเจียน เก้า แก้อาการสะอึก ข้อสิบ แก้อาการหอบ ข้อสิบเอ็ด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ข้อสิบสอง แก้อาการปวดท้อง ข้อสิบสาม แก้อาการท้องเสีย ข้อสิบสี่ แก้อาการมวนท้อง ข้อสิบห้า ขับปัสสาวะ ข้อสิบหก แก้ดีพิการ ข้อสิบเจ็ด สมานแผล ข้อสิบแปด แก้ปวดโรคตามข้อต่างๆ ข้อสิบเก้า แก้หวัดทุกชนิดนะคะ มาดูประโยชน์ของมะกอกกันนะคะ ข้อหนึ่ง นำมาประกอบอาหารหรือทำเป็นเครื่องดื่มได้ ข้อสอง ช่วยต่อต้านมะเร็ง ข้อสาม ดับกลิ่นอาหารได้ ข้อสี่ ทำไม้จิ้มฟัน กล่องไม้ขีด กล่องใส่ของ ข้อห้า ยางเมือกของต้นมะกอก นำมาติดสิ่งของได้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกาวนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะมีความเหนียว มาดูคุณค่าทางโภชนาการของมะกอกกันนะคะ มะกอก หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับพลังงาน สี่สิบหก กิโลแคลอรี่ มีใยอาหาร เบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามินซี และแคลเซียม มะกอกมีคุณค่าและมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ เลือกนำไปใช้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ